走り出そう、連れて行こう、約束の場所へと。危機の数が始まりの無垢な魂が熱を上げる。
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ kukku นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวน้องใหม่เลยนะ เป็นตัวโคลาโบยาฉะฮิเมะนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูการกดกาชาของ kukku เนี่ย สามารถไปกดดูได้ในคลิปที่แล้วเลยนะคะ ว่ามันได้มาได้ยังไงบอกเลยว่าพีคมากนะ พีคมากนะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนด้วยกับการเริ่มต้นโคลาโบใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ <laughs> อ่ะ โคลาโบรอบนี้นะ เป็นโคลาโบที่มีชื่อว่ายาฉะฮิเมะ เจ้าหญิงครึ่งอสูรนั่นเองนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรุ่นลูกของอินุยาฉะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะกดตัวใหม่จากโคลาโบยาฉะฮิเมะได้ แล้วก็ยังมีโคลาโบอินุยาฉะเนี่ยกลับมาให้กดใหม่ด้วยนะ เผื่อใครที่ยังสะสมได้ไม่ครบเนี่ย ก็สามารถมากดได้เลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดในวันนี้ก็คือเราจะมารีวิวตัวนี้กันนั่นเองนะคะ ฝาแฝดคนพี่ฮิกุราชิโทวะนั่นเองนะ หรือว่าน้องโทวะนั่นเอง ซึ่งโทวะตัวนี้เนี่ย ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยก็แบบ เฮ้ย มันดีเหรอ อ้าว ไปศึกษามาเพิ่ม สรุปแล้วคือเป็นที่หนึ่งของรุ่นนะจ๊ะ ก็คือดีที่สุดในโคลาโบรอบนี้อีกแล้ว เย้ ทำไมเราถึงกดได้แต่ตัวดีๆในโคลาโบทุกทีเลย แต่ว่าเวลาที่แบบเกลือก็เกลือ แต่เวลาได้ก็ได้งงๆนะทุกคน อ่ะ เรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่า ลุยเลยฮิกุราชิโทวะนะคะ ลูกสาวฝาแฝดคนพี่ของจอมอสูรเซตโชมารุ หรือว่าเป็นวายร้ายจากภาคแรกนั่นเอง สาวน้อยมอต้นอายุ สิบสี่ นี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย <laughs> เป็นผู้หญิงนะจ๊ะทุกคน ตอนแรกก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มันดูเหมือนผู้ชายมากๆ โอ้ยดูหล่อจังเลยอย่างงี้ แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ เป็นสาวน้อยมอต้นอายุ สิบสี่ ที่มาจากยุคปัจจุบันค่ะ เมื่อ สิบ ปีก่อนเธอได้เดินทางข้ามเวลาจากอดีตมาปัจจุบัน แต่ถูกโชตะน้องชายของคาโงเมะรับเลี้ยงดูนะคะ เป็นเด็กสาวที่ห้าวหาญแก่นแก้วอารมณ์ร้อนมักจะมีเรื่องกับพวกเด็กเกเร แล้วก็ถูกทางบ้านจับไปเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนแทน แต่ว่าวันหนึ่งนะคะ ประตูมิติก็เปิดขึ้นอีกครั้ง โทวะจึงได้เดินทางย้อนเวลากลับไปพบกับน้องสาวที่ชื่อว่าเซสึนะค่ะ แต่น้องสาวเนี่ยกลับจำเธอไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกขโมยความทรงจำในวัยเด็กไปนั่นเอง แหม่ และตัวโทวะนะคะ เขาก็มีอาวุธประจำตัวเขานะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นดาบนะ ดาบโทวะ มีชื่อว่าคิคูจูมอนจินะ สามารถปล่อยคลื่นมังกรเพลิงสีเงินได้ ซึ่งต่างจากของโมโรฮะที่เป็นมังกรเพลิงสีแดงนั่นเองนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ของตัวละครตัวนี้ หรือว่าเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าฮิกุราชิโทวะนั่นเอง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ดูเรื่องนี้จริงๆนะคะ อ่ะ สำหรับฮิกุราชิโทวะนะคะ ในเกม Line Ranger นั้นก็มีมาตั้งแต่ตัว แปด ดาวนะคะ มีวิวัฒนาการไปเป็น แปด ดาว Ultra และ แปด ดาว Hyper นั่นเอง ซึ่ง kukku เนี่ยก็อัพมาเป็น Ultra เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีโครงการที่จะอัพเป็น Max ด้วย จะอัพตัวนี้เป็น Max ทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามารีวิวในส่วนของตัวค่าพลังเริ่มต้นกันดีกว่านะ เผื่อใครยังไม่สามารถอัพได้เนี่ย ก็จะได้ดูตัวนี้เป็น base เนาะ ก็คือตอนนี้นะคะ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น Ultra นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นสายพลังนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าต้องเป็นตัวแท้งแน่นอน เป็นตัวแท้งธาตุน้ำค่ะ พลังโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่น พลังชีวิตเนี่ย หกล้านห้า พลังชีวิตค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แล้วก็อย่างที่เห็นว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกตินะ แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นอยู่ที่เร็วเลยนะคะ ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย หนึ่งร้อยเก้า ระยะโจมตี ห้าสิบห้า ถือว่าเป็นตัวที่ยืนใกล้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวแท้งนั่นเอง Critical ไม่มีสำหรับตัวนี้นะ มีอัตราความแม่นยำมาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราความแม่นยำ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่มีเอ่อ status เริ่มต้นค่อนข้างโอเคมากๆเลย เพราะว่ามีทั้งต้าน skill นะ แล้วก็มีทั้งอัตราการใช้ skill และมีอัตราความแม่นยำด้วย ที่ขาดไปก็คืออัตราการหลบ skill นั่นเองนะคะ ที่อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปหน่อย แล้วก็แร่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ มีน้องหลายคนบอกว่ามันเยอะนะพี่ ก็ ก็จริงแต่ว่าจริงๆอ่ะตัวพวกนี้ยังไงเราก็ต้องใส่แบบลดแร่อยู่แล้วนะ kukku ก็เลยคิดว่า หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะมันไม่ได้แย่ที่สุดไง ที่บอกว่าแบบเออมันไม่เยอะมาก เพราะว่ามันเคยมีตัวที่เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ถือว่าเยอะถ้าไม่ลดอะนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะลดได้แค่ไหน ส่วนระยะเวลาในการเรียกเรนเจอร์ก็คือ เก้า วินาทีนะคะ delay เก้า วินาทีตัวนี้อยู่ที่เป็นตัว Ultra เนาะส่วน skill นะคะ skill เนี่ยมีแต่คนบอกว่า skill มันเด่นมากๆนะคะ พลังทลายมังกรฟ้า skill นี้นะคะจะปล่อยคลื่นดาบมังกรสีน้ำเงินด้วยพลังอสูรขั้นสูงสุดเลยนะคะ โดยมีผลทำให้จะเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรู และยกเลิกอมตะฝั่งตรงข้ามนะคะ พร้อมความพร้อมสร้างความเสียหาย สามพั พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น area อืม โดนหมู่นะจ๊ะ ถ้าโจมตีโดนหมู่เลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และยังทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดชะงักอีกต่างหาก เป็นเวลา ห้า วินาทีแน่ และยังลดการต้าน skill ของศัตรูเป็น area ด้วย โดนเป็นหมู่นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที โอ้โห เรียกได้ว่า skill โหดมาก เอาจริงๆ และ skill ที่สองนะคะ เป็น skill ที่มีชื่อว่าเอาละได้เวลาโต้กลับแล้วนะคะ ปลดปล่อยพลังอสูรอันทรงพลังสร้างผลลัพธ์ด้านบวกก็คือเป็น skill buff นั่นเอง ก็ skill นี้จะสร้าง barrier ก็คือ buff อมตะและเพิ่มพลังชีวิตในเวลาเดียวกันจ้า โอ้โห จะโหดไปไหนเหมือนยัดทุกอย่างลงมาในตัวนี้ และตัวอื่นเนี่ยเหลืออะไรให้อัพหรือเปล่า <laughs> โหดมากๆ แต่ถ้าเป็น hyper เนี่ย สร้าง barrier เนี่ยจะเป็น ห้า วินาทีและเพิ่มพลังชีวิตจะเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลดเวลาเหลือแค่ เจ็ด วินาทีนั่นเองนะ ซึ่งดีกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นน่าจะต้องใช้เป็นตัว hyper สำหรับตัวนี้นะคะ ส่วน skill ability นะที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ยังมาเป็น ability collabo กันอีกเช่นเคยนะคะ โดย ability นี้มีชื่อว่ากลุ่มยาฉะฮิเมะนั่นเองก็เป็น ability ที่จะได้รับผลลัพธ์ buff พลังโจมตี ก็คือพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราติดตั้ง Ranger หรือว่าใช้ Ranger ในกลุ่มโคลาโบยาฉะฮิเมะลงในทีมมากกว่า สอง ตัวนั่นเอง ก็จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีขึ้นได้ตามจำนวนที่มากขึ้นของตัวยาฉะฮิเมะที่ใส่ลงไปในทีมนะคะ แต่ว่าเพิ่มมากที่สุดเนี่ยได้แค่ ห้า ตัวนะจ๊ะ และตัว ability Hyper อีกตัวหนึ่งนะคะ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น สอง นั่นเองนะคะ ตัว skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าหากอัปเกรดขั้น Hyper จะทำให้ได้รับความสามารถเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างค่ะ มีโอกาสในระดับหนึ่งนะที่จะเพิ่มค่าแร่ธาตุของ Ranger ที่จะออกของทีมศัตรู หนึ่ง ตัวนะ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือทีละหนึ่งตัวนั่นเอง เมื่อ Ranger มีความสามารถนี้ออกไปปฏิบัติการนะคะ ความสามารถนี้จะแสดงผลเมื่อผ่านไป สิบ วินาทีหลังจากเริ่มต่อสู้นั่นเอง ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ค่าแร่มากขึ้นนะจ๊ะ อืม แต่ว่ามีผลเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็ตัวเดียวก็มีสร้างความแตกต่างได้แล้ว เอาจริงๆนะ อ่ะ สำหรับตัว ฮิกุราชิโทวะนะคะ ก็ดูหรูหราอลังการอย่างที่บอกไปนะ ซึ่งตัวนี้ kukku จะอัพเป็น สองร้อยสี่สิบ ทุกคน เพราะว่ากบเยอะ <laughs> กบเหลือเฟือ อ่ะ มาดูกันดีกว่า เราจะอัพไปเป็น สองร้อยสี่สิบ กันนะทุกคน นานๆจะมีตัวได้มาอัพสักที ตัวนี้มันแบบที่หนึ่งในรุ่นน่ะ ก็ต้องอัพป่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ดีเลย์เหลือ แปดจุดแปด แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนเป็น hyper อ่ะ มันจะค่า delay มันจะเปลี่ยนอีกแล้วแร่มันก็จะลดลงนะ อืม เพราะ ultra แร่จะเยอะกว่านี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ปรึง โอ้ เหลือ เจ็ดจุดสอง แล้วทุกคน เท่าไหร่แล้ว สิบห้า โอเค เหลืออีกห้านะคะ จัดไป นี่เก็บกบดำมาเพื่อการนี้เลยนะ กบดำเนี่ยก็สามารถหาได้หลายทางมากๆนะคะ อย่างเช่น อ่า ในช่วงโคลาโบเนี่ยทำตัวให้เป็นระดับ อัลตร้านะ มันก็จะสามารถที่จะรับกบดำได้หรือว่าเล่นใน เอ่อ ตัวอะไรนะ หอคอยอย่างเงี้ย เออ หอคอยก็สามารถที่จะเก็บกบได้จากตรงนั้นเช่นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกูขออัพตัวนิดนึง เอ๊ะ เฟิร์บ เฟิร์บ ตัวพวกนี้เนี่ยก็ดองเอาไว้เพื่อที่จะเอามาอัพเจ้าตัวอย่างนี้แหละ <laughs> ดองเอาไว้นะ ส่วนใหญ่ kukku ก็จะเก็บพวกแบบเจ็ดดาวเอาไว้ทุกคน อุ๊ย นี่กบ พยายามจะใช้ตัวเจ็ดดาวให้หมด ไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันแบบลกที่มากๆ อ่ะ นี่เห็นไหม กบขึ้นไปหนึ่งตัวก็ช่วยได้เยอะมาก เฟิร์บ อ่ะ เต็มแล้ว เรียบร้อย นี่ โอ้โห ดูดิ คุณพระ ดีเลย์ สี่จุดห้า สี่จุดห้า เองอะตัวเธอ แล้วก็พลังนะคะ ค่าพลังโจมตีเนี่ยขึ้นไป สี่แสนนะ จากประมาณ สองแสน เนาะ แล้วก็เลือดเนี่ยจาก หก ล้านไปเป็น สิบสอง ล้านทุกคน แถมตัวนี้ยังมีพลังป้องกันด้วยนะ มันเป็นพลังป้องกันกายนั่นเอง โอ้ย มันเป็นแบบตัวที่ครบเครื่องมากๆจริงๆ พูดเลย เราสลับเลยแล้วกัน สลับไปเป็น hyper ทุกคน เน่สลับไปเป็น hyper นะคะ ใช้ตัวดังนี้ อืม ใครที่เก็บสะสมตัว Advanced State ไว้ก็จะไม่ต้องมานั่งหาใหม่นะทุกคน จัดไปใช้เงิน สองล้านสอง วิ่ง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 ปรึงเรียบร้อยมาแล้วค่ะ อัปเกรดเป็นขั้น hyper เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นลูกสาวของเซตโชมารุฮิกุราชิโทวะนั่นเองนะคะ <laughs> โอ้โห เพิ่มยศให้เต็มยศเลย เรียบร้อยนี่ hyper ระดับ max สองร้อยสี่สิบ ดูหรูหราอลังการ ส่วนสิ่งที่ต่างออกไปก็คือแร่ที่ลดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ delay เนี่ยจาก สี่จุดห้า ไปเป็น หกจุดห้า นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องไปใส่เกียร์กันทุกคน ตัวนี้จะใส่เกียร์อะไรดีอะ <laughs> มีเกียร์ เออ มีเกียร์ตัวนี้อยู่นะ มีเกียร์ของคริสต์มาสอยู่กรุบกริบนะคะ ใช้คริสต์มาสไปก่อนได้ไหม จริงๆมันมีเกียร์ที่แบบเนี่ย มันมีคีริวอยู่แต่ว่าคีริวก็ต้องใช้นะ เอ่อ ส่วนเกียร์ อันนี้เราใช้ไม่ได้ใช่ปะ อ่ะ เราใช้ไม่ได้นะ อันนี้อินุยาชะก็ใช้อยู่ อืม รุ่นพ่อใช้อยู่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องใส่เป็นเกียร์ นี่แหละ ต้องใส่เป็นเกียร์คริสต์มาสนะ ที่ยังมีอยู่ พลังโจมตีเออ อันนี้ก็โอเคนะ บวกโจมตีกาย แล้วก็บวกพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ก็ค่อนข้างดีมากๆ เกียร์คริสต์มาสนี่คือแบบเลิศ เดี๋ยวขอบวกอันนี้หน่อย มีให้บวกไหม มีเหลือๆไหม เกียร์แทบไม่เหลือแล้วทุกคน <laughs> เกียร์แบบ เอามาบวกหมดแล้วเนี่ยเกียร์ แทบจะไม่เหลืออะไรให้บวกแล้วเนี่ย อ่ะ ขอดูหน่อยตัวนี้เนี่ย สามร้อยเก้าสิบ กับ สามร้อยสามสิบสาม อันไหนดีกว่ากัน ริวกูว่าน่าจะ อื้อหือ ควรจะเน้นทั้งพลังโจมตีทั้งพลังชีวิตเอาจริงๆ โจมตีกาย โอ้โห ก็เลือกเอา อันนี้ต้องเลือกเอาแล้วว่าจะโจมตีหนักหรือว่าจะแท้งหนักนะคะ แต่ว่ากูว่าอย่างน้อยๆ ยังไงก็ต้องมีพลังโจมตี เอาไว้ก่อน อืม มาดูกัน เน้นพลังโจมตีไปก่อนละกันเนาะ ถ้างั้น อ่ะ เรียบร้อย คราวนี้มาดูเกียร์เจ็ดดาวที่เป็นตัวตรงกลางบ้าง มีตัวไหนที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ไหมอะ ตัวนี้จะลดแร่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเกียร์เจ็ดดาว ซึ่ง kukku ยังไม่มีเกียร์เจ็ดดาวตัวอื่นที่จะมาแบบ เออ ที่จะมาใช้อ่ะ ก็อาจจะต้อง นี่ไง ตัวนี้ขโมยจากตัวนี้ละกัน <laughs> ขโมยจากตัวนี้ ขโมยจากตัวนี้ โอเค ลด delay ใช่ไหม จริงๆเราควรจะลดแร่นะ แร่เยอะมากเลยอะ ควรลดแร่ทุกคน ตัวนี้ลด delay delay มัน หกจุดห้า มันไม่แย่เท่าไหร่อ่ะ แต่โอ้แร่ต้องลดจริงๆนะคะ แร่ต้องลดนะอันเนี้ย อืม หรือเราควรจะหา ลดแร่เข้ามาที เข้ามาดี เพราะว่าอันนี้ก็คือระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่ แล้วก็ลดสร้าง ranger ใหม่อีกนะ ดูสลับ option ไหม มีลดแร่ไหม อ่ะ มีลดแร่นะทุกคน ก็ต้องไปนั่งหากัน ขอเวลาหาแป๊บ เรียบร้อยได้มาแล้วค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่นะคะ ลด ไปอยู่ที่ สิบหกจุดสอง อ่ะ ถือว่าดีมาก โอ้โห ตัวนี้เพิ่มพลังชีวิตโหดมากทุกคน ตอนนี้ โอ้โห ร้อยเจ็ด เข้าไปแล้วนะ ร้อยเจ็ด เข้าไปแล้ว มาดูเกียร์อันสุดท้ายกันบ้าง มีอันไหนที่เราสามารถแฮปมาได้ไหม มีแต่ตัวสำคัญทั้งนั้นเลยที่ใช้นะจุดนี้นะ <laughs> แฮปไม่ได้สักอันน่ะ แฮปไม่ได้จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เกียร์สำหรับตัวนี้ด้วยนะคะ อ่า อัตราใช้ skill เป็นยังไงบ้าง อาจจะต้อง อ่ะ ต้องเพิ่มหลบ skill แล้วก็อัตราการใช้ skill ทุกคนลืมไปเลยนะ จุด จุดนี้ นี่เลย ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ลดแร่เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill ด้วยนะคะ อืม กระดิ่ง กระดิ่ง เฮ้ย ได้ กระดิ่งคริสต์มาส บอกแล้ว เกียร์คริสต์มาสมันเลิศ มีไว้อะดีมาก อ่ะ กระดิ่งทองไปนะคะ เรียบร้อย ใส่ไปเรียบร้อย ไหนดูดิ เป็นไงบ้าง สรุปแล้วนะคะ พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านนะคะ เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน แล้วก็ตัวนี้มีอัตราการใช้ skill อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆเลยอะ แล้วก็อัตราการหลบ skill อาจจะน้อยไปหน่อยนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill เนี่ย ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเค delay อะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ส่วนแร่เนี่ยลดไปได้ประมาณ หนึ่งพัน ตอนนี้ใช้ประมาณ หนึ่งพัน ซึ่งถ้าตอนนี้เอาไปเล่นเนี่ย คิดว่าน่าจะลดได้มากกว่านี้ เพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงโปรโมชั่นนั่นเองทุกคน อ่ะ เหนือสิ่งอื่นใดก่อนจะไปลองนะ kukku จะเอามาแทนตัว ในตัว พี วี พี ด้วยนะ เดี๋ยวจะ แทนตัวนี้ละกัน ดีปะ แทนกบเคโลดีไหม กบเคโลมันฟื้นฟู อ๋อ กบ กบเคโลคือยังไงก็ยังอยากได้อยู่ เพราะว่ามันเพิ่มเป็น เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ มันเป็นตัว อ่ะ ลองแทนกบเคโลไปแล้วกันทุกคน อ่ะ เอาไปแทนน้องเคโล เคโลโล ไปเรียกเคโลเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่ คนละตัวกันนะ มันคือเคโลโรนะ เดี๋ยวน้องๆ แฟนๆจะไม่พอใจนะ เคโรโรนะคะ <laughs> กบเคโรไม่ใช่ซันริโอ อ่ะ มารีวิวกันดีกว่านะคะ เราไปกันแบบตัวเดียวก่อนนะ ดูซิว่าในฉากต่อสู้เนี่ย แร่จะเหลือประมาณเท่าไหร่ เหลือที่ห้าร้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรอย่างที่บอก มาแล้ว นี่คือท่าบัฟใช่ไหม โอ้โห ท่าโจมตี เฮ้ยเลิศ เฮ้ย ท่าโจมตีหรูหราอลังการมากทุกคน ท่าโจมตีคือกระโดดเข้าไปแบบฟัน นี่ โอ้โห สวยงาม อ๋อ ที่เขาบอกว่ากระโดดเข้าหาศัตรูอ่ะ เออ ก็คือเป็นการแบบกระโดดเข้าไปแล้วคือยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ เออ คือไม่ใช่ว่าว่าว่าแบบว่ากระโดดเข้าไปใช้ skill แล้วกระโดดกลับมานะ นึกออกไหม แต่คือยืนอยู่ตรงนั้นเลยจ้า เข้าประชิด แล้วก็ยืนติดศัตรูไปเลยนะ <laughs> ยืนติดศัตรูไปเลยจ้า เฮ้ย เราลองไปด่านที่แบบโหดกว่านี้ดีไหม สี่ร้อย ไหวไหม ตัวนี้ในด่าน สี่ร้อย ป๊าบ ออกมาแล้ว นี่ท่าบัฟนะคะ มาดูท่าโจมตี ชุบ นี่กระโดด อ๋อ ดูดิ กระโดดผ่านตัว monster มาเลยทุกคน ก็คือ <laughs> กระโดดผ่านตัว monster มา อ้าว แล้วตัวนี้อ่ะ <laughs> monster ก็ตี อ๋อ นี่ไง มันตีหน้าป้อมอยู่อ่ะ คือกระโดดข้าม monster มาทุกคน นี่ไง กระโดดข้าม monster อีกแล้ว กระโดดข้าม monster อีกแล้วค่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็คือมีโอกาสที่จะเข้าไปตีฐานได้ดิใช่ปะ เออ เนี่ย กระโดดข้าม monster มาเลยนะ โอ้ เลิศอยู่นะ กระโดดข้าม monster มา หุย เลิศอะ skill เลิศ คือข้ามตัว tank monster มาว่าง่ายๆสามารถข้ามตัวแท้งมาได้ไม่สนใจ เออ แกแท้งใช่ไหม ฉันไปก่อนละงี้ อืม ข้ามตัวแท้ง ถ้าจะไปเล่น สี่สี่สี่ เนี่ย น่าจะต้องเอาตัวอื่นมาด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตัวแท้งที่ยืนแบบ ไม่มีตัวที่ยืนคุมข้าง ข้างหลัง เพราะนางกระโดดข้ามมา <laughs> นางกระโดดข้ามไปเลย แล้วก็กูขอเอาเอลซ่ากับคิริวไปเพิ่มแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ เราก็จะเอาไปเล่น stage หลักด่านสุดท้ายนะคะ ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง มาบ ไปสามตัวชิวๆ มันมีตัว buff อยู่แล้วนี่ เออ buff ได้ คือกูจะพยายามไม่เอาตัวอื่นออกมาแล้วกันนะ อ้าว เฮ้ย กระโดดข้ามไปแล้ว <laughs> กระโดดข้ามไปแล้ว ต้องมีตัวอื่นจริงๆอ่ะ เพราะนางกระโดดข้ามอ่ะ เออ ต้องมีตัวอื่นช่วย อ้าว และ และอีตานี่ <laughs> ทำไมกลายไปเป็นพวกเขาล่ะลูก อ่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูกันว่าสามตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะว่าตัวโทวะนะคะ สามารถที่จะกระโดดข้ามตัวที่ยืนข้างหน้าได้นะ ก็คือตัวไหนก็ได้อะกระโดดข้ามได้หมดเลย เป็น skill ของเขานั่นเองนะ แล้วก็ kukku จัดเลือดมาอยู่ที่ร้อยกว่าล้านน่ะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะ ก็คือได้เป็นตัวแท้งอีกหนึ่งตัวเลย แต่เป็นตัวแท้งที่แบบไม่ใส่ใจเพื่อนๆเลยนะ คือกระโดดข้ามไปข้างหน้า เป็นตัวแท้งที่เป็นตัวโจมตี เออ ซึ่งโอ้โหคิดว่าน่าจะต้องมีตัวแท้งอีกหนึ่งตัวที่จะต้องใช้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้คู่กันกับคีริวนั่นแหละ ไปที่ พี วี พี กันเลย กูเอามาแล้วนะ สำหรับโทวะนะคะ เอามาแล้วเรียบร้อย มาดูกันว่าถ้าเป็น พี วี พี จะเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ เอาออกไปปึ๊บ แต่ว่าตอนนี้คือ <laughs> พี วี พี คืออยู่ในลีกกากมากนะ ก็อาจจะแบบ มีความต่างเล็กๆอะจริง นี่ไงกระโดดมาเนี่ย กระโดดข้ามสล็อตมา เนี่ยเห็นไหม กระโดดข้ามมาเลยนะคะ คือเป็นตัว เฮ้ย ตัวมันเด็ดมากจริงอะ เออ โคตรโกงอะ กระโดดแบบไม่สนใจใครอะ ฉันกระโดดข้ามมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปตีข้างหลังเลย ไปตี ไปตีทีมหลังบ้านซะงั้นน่ะ เออ ถ้ามันเลิศจริงทุกคน โอ้ ไฮโซมากเวอร์ อย่างนี้นะมันใช้ได้กับทั้ง stage หลัก พี วี พี เออ แต่ใช้ได้กับทุก stage จริงๆอะ แต่ว่าก็ต้องมีตัวที่แบบคอยกันหลังให้ด้วยเนาะ จะมาตัวเดียวแล้วก็ทิ้งเพื่อนไปเลยแบบนั้นก็คงไม่ได้นะคะ สำหรับตัว นี้ตัวโทวะ นะ โห เลิศ บอกแล้วว่าเป็นตัวที่เลิศมาก ลูกสาวของเซโชมารุ ฮิกุราชิโทวะนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะ สามารถไปลองเปิดหากันได้นะคะ ในกาชาเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ กับโคลาโบ ยาฉะฮิเมะ อินุชะ อินุยาชะ รุ่นลูกนั่นเองนะ สำหรับวันนี้ kukku ต้องลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากจะให้ความรู้เพิ่มเติม หรือว่ามีอะไรคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะคะ วันนี้ kukku ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วกด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยสำหรับคลิปนี้ วันนี้ลาไปแล้ว
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ